เปิดใจสถานะรักใหม่ก่อนพาออกสื่อ เปิดพระเอกข้างกายเบลล่า ราณี หลังโผล่ร่วมแสดงความยินดี สังเกตที่มือฝ่ายชายแสดงชัดมาก เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลา สำหรับเบลล่า ราณีแคมเปน กลับมาเป็นโสด จนทำเอาหลายๆคนนั้นแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่าโดนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์พระเอกรุ่นน้อง กองทัพพีค หลังเล่นละครด้วยกัน ล่าสุดทางด้านเบลล่า ราณีประกาศข่าวดีเปิดร้านคาเฟ่ใหม่ โจ 365 อยู่แถว BTS วงเวียนใหญ่ โดยมีเมนูทั้งกาแฟและของหวานให้เลือกอย่างมากมาย รวมถึงมีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีเพียบ รวมถึงทางด้านกองทัพพีคคู่จิ้นเบลล่า ราณี เดินทางมาที่ร้านร่วมแสดงความยินดีเบลล่า ราณี แต่ที่ทำเอากรี๊ดยิ่งกว่า เมื่อเห็นภาพคู่ของเบลล่า ราณีและกองทัพพีค โดยในภาพเห็นว่ากองทัพพีคโอบด้านหลังแนบชิดเบลล่า ราณี จนทำเอาด้อมเบลล่าพีคนั้นปลื้มหนักมาก ย้อนกลับไปเรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลา สำหรับเบลล่า ราณีแคมเปน หลังจากที่อดีตคนรักเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่งงานวิกกี้พีมนยา หลังคบหาดูใจกันได้ปีกว่าๆ และต้องบอกเลยว่าการแต่งงานในครั้งนี้ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากที่ยัง move on ไม่ได้ เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านเบลล่าโดนจับตามองเรื่องความรักกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้อง กองทัพพีค หลังมีภาพคล้ายว่าทั้งสองคนแอบไปไหว้พระที่เดียวกันในช่วงวันเข้าพรรษาที่ผ่านมา แต่ภายหลังทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่า ราณี เคลื่อนไหวแล้วหลังเบลล่าพีคโดนจับตาซุ่มคบกันหรือไม่ ซึ่งงานนี้ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวเบลล่า ราณีได้กล่าวว่า เบลล่าและน้องพีคไปคนละวัดกัน น้องพีคไปกับคุณพ่อคุณแม่ที่เขาใหญ่และทีมละคร ค้างคืนหนึ่งแล้วกลับ ยืนยันเลยว่าไม่ใช่วัดเดียวกันอย่างแน่นอนค่ะ เอารูปไปเทียบกันได้เลย ล่าสุดพาไปย้อนฟังสัมภาษณ์เบลล่า ราณี พูดถึงความรักครั้งใหม่ในงานเปิดตัวภาพยนตร์ บุพเพสันนิวาส 2 ว่าตอนนี้มีความสุขกับทุกอย่างแล้ว ไม่ได้รู้สึกว่าต้องขวนขวายหรือหาความสุขอย่างอื่นอีก ส่วนเรื่องหนุ่มๆตอนนี้ก็มีเข้ามาบ้าง แต่ตอนนี้ชีวิตมีอะไรต้องทำอีกเยอะ ขอให้เป็นเพื่อนพี่น้องกันไปก่อน แต่ถ้าหากรุกมากๆ เราก็จะไม่ค่อยโอเค ทุกวันนี้แทบหาเวลาว่างไม่ได้ มีเวลาว่างแค่ 5 นาทีต่อวัน ก็คุยกันแบบนี้ไป เผยสเปคหนุ่มใหม่ เบลล่า ราณีเผยว่า รุ่นนี้ไม่มีสเปคแล้ว ขอแค่เป็นคนที่เข้ากับครอบครัวเราได้ก็พอแล้ว